ท่านผู้ชมครับ เป็นเรื่องร้อนระอุขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วนะครับ เมื่อ BBC รายงานนะครับว่าเมื่อวานนี้ทางนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูนะครับได้สั่งการให้กองทัพอิสราเอลนะครับ เข้าโจมตีบริเวณฉนวนกาซาให้หนักหน่วงให้รุนแรงด้วยนะครับ และเขาไปอ้างว่าให้ดูข้อมูลชุดนี้ก่อนนะ นี่ครับ เริ่มโจมตีไปแล้ว 2-3 ครั้งเป็นการโจมตีทางอากาศนะครับไปอ้างว่าที่ผ่านมาหลังจากที่มีการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงเรียบร้อย แล้วก็ แลกเปลี่ยนเชลยศึกและตัวประกันไปเมื่อสัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไม่พ้นเดือนครับท่านผู้ชมครับ อิสราเอลโจมตีอีกรอบแล้ว แล้วก็ย้ำด้วยว่าการโจมตีนั้นอ้างว่ากล่าวหาฮามาส ว่าฮามาสนั้นไปก่อเหตุละเมิดการข้อตกลงการหยุดยิงอยู่หลายต่อหลายครั้งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ปรากฏว่า ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือเรื่องปมเรื่องการไปตรวจสอบของอิสราเอลไปพบว่า มีการส่งศพของเชลยศึกกลับมา แต่ว่าไม่ใช่ศพของตัวประกัน 13 คนล่าสุดที่เสียชีวิตนะครับ กลายเป็นศพของนาย โอฟีซาฟาตี ซึ่งกองทัพอิสราเอลยืนยันว่าค้นพบ ตั้งแต่ปี 2566 แล้วนะครับ ไม่ใช่ 13 ตัวประกันล่าสุด อิสราเอลก็เลยอ้างว่าโหนี่เป็นการส่งร่างของตัวประกันที่เสียชีวิตมาอย่างไม่เป็นไปตามข้อตกลงนะครับ ส่วนแน่นอน ขออภัยตัวของกลุ่มฮามาสก็อ้างเลยครับว่าแบบนี้เนี่ย มันเป็นข้อกล่าวเท็จกล่าวหา ล้วนๆของอิสราเอลที่บอกว่าเขาโจมตีนะครับ และบอกเลยว่าเป็นการกล่าวอ้างของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเพื่อนำไปสู่กระบวนการในการที่จะ โจมตีและมีมาตรการที่ก้าวร้าวต่อฉนวนกาซาอีกครั้งหนึ่งด้วยโอ้โหท่านผู้ชมฮะยังจบยากจริงๆนะครับอิสราเอลโจมตีอีกแล้วครับ ทีนี้จับตาดูนะอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อราคาทองคำ รวมถึงตลาดโลกได้เช่นเดียวกันครับ